กิจกรรมความเพียรไหว้ครูหกแปดวันที่สิบสี่ ครั้งที่สิบสองตอนที่สาม บทที่เก้าพุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมอาสาธิอัฏฐาเพวะนุสาสนังพุทโธภควติ บทที่สิบธัมมานุสติสักขวโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโนปะนะนิโกปัจจังเกหิธัมโพวินยูหิติบทที่สิบเอ็ดสังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิตติปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิตังจตาริสุริสยุนิอันตสุริสยุกกาเอสาภควโตสาวกสังโฆอายุนายโยปายุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ บทที่สิบสองกัตตวาสักตวาพุทธนังโปสัทธังอุตมังวลังอิเตงเวเทวมาสุนานัง พุทธเจเชนะโสตินานะสตุสัทวาสเพทุวาวปู อุปสเมตุเตตกตธรรมานังโอสัทธังอุตมังวลัง ปะ ปริลาหูปสมนังธรรมเทเชนะโสตินานะสันตุตถวาสเพพยาภูปัสสเมตุเตตกตวาสขะรัตนังโอสถังโอ อุตมังวลัง อาหุเนยังปะหุเตยังสังคเตชนะโสติตานะสันตุตถวาสเพโลคา ภูปาสเมตุตัง บทที่สิบสามพระคาถาชินบัญชร ชนะสัตตากตาพุตตาเชตวามาลังสหวนังจตุสัจจพังวลัง เยปีวิสุรราสภาตัณหากาลาทโยพุทธา อันทวีสตินายกาสเพปฏิทิตามหังมัทเกเตมุนิสลาสีเสปฏิทิโตมหังพุทโธธัมโมจวิจวิโรจ จเนสังโฆปฏิทิโตมหังอุเลสภาคุณากโลหะ อาทะเยเมอนุตุโลสาลีพุทโธจทักษิเนโกตัญโยปฏิปปเมโมคลโนจวามะเก ทักษิเนสวเนมหังอสุงอนันทลาหุลากัสสโปจะมหานาโมอภาสุงวมโสตะเกเกตโตปฏิตปัสมิงสุสิโยวะปะมังคลังโลลิสิโนสีสัมปโนโสภิโตมุนิปุขโว กุมารสังกโปเถโรมเหสีจิตจวัตโกโสมหังวัฒเนนิจังปฏิสนิกุณากโล ปุณโนอคุลิมาโลจะอุปาลินันทนะสีวลีเทถาปชะอิเมชตานะระเดนิกาลกามังเพเสสาสีติมหาเถ ราบิชิตาชินวสวกาเอตาติตามหาเถราชิตวันโตชิโนรสาทนันตาสีละเตชนะอาคะ มะเขสุงสันติธารตนังปุระโตอาสิงทักขิเนเมตาสุตกัง ทชักขังพชันโตอาสิวะเมอาคุลิงมะละกังขันธโมละปริทันตา อาภานาติกายสุตตกังอากาเสชะนัง อาสิงเสสาปกาลสันติธานิชานานาวลสังยุตตา สันปตภาลาลตังกาวาตาปิตาทิสัญชตาภาหิรันตันตุปัทวา อเสสาวินายังยันตุอนันทชินาต ชสาวสโตเมสกิจเนสถาสัมพุทธปัญชเล ชินนาปัญชลามัญชลาวิรหัตตังมหี ตะเลสัทธาปะเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวมันโตสุขโตสุรโขนิชานุภาเวนะชิตุปันทโว ธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆสังขานุภาเวนะชิตันตาโย สัทธธรรมานุภาวะปาลินโตจะ รามิชินะปัญชเลติ บทที่สิบสี่บทสวดพาหุงมหากา พาหุงสหัสมาพินินิสวาทันตเวกิเมรังอุติตโลกสาเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาจิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาลาทิเรกมาพิยุปมิงสพังสติ โหลัมปนาวามะวะกัมมะ มะกัมมังพัทยังยันติสุทัตตวินิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาลานาลาคิลิงคชวลังคหิงมันตภูตัง ทาวะคิจังมะกสวินีวาสุธารุตตัง เมตัมภุเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุคิตคัตกะมหิทันตราสุธาสุรันตัง ทาวันติโยยะชนะบังสุทิมาลาลันตา อิทธิพิสังคตโม นะโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กัตวานกัทมุงทะลังอิวะคัพพินียา ติจายะทุกขาวจานังยตกายมันเจ สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ขันจาวิหายามติสัจจกตวาเหตุงวิถาภิโลปิตามนัง อิติอัฏฐาภูตังปัญญาปฏิปชาลิโต ชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทพุชคังวิรุพังมหินทิงปุเนตะ เตระพุชาคณามหาปยันโต อินโทปเสสัสวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหทิทิพุชาเกนะสุทาระหัตถัง ทอนพัมวิสุทธิจุติมิธิภกากิยานัง ญาณาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เตตาปิตุตยานมังคลาหัตถาทิ โยวัจโนทิสิเน ละเตมตันทิ จิตวันเตวิทานิจุปันทวิทวานิโมคาสุขาอธิเมยะนโลสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายะสภาปานินางปุเรนตวาปารมีสภาบโนสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะตจวันเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชยันโตโพธิยาเมรุสกยานังนัตติวันทโน เอวังตวังเชยโยโหติทยันสุยมังคะเล อาปราชิตาบันละเกสีเสปทาวิโปคะเล อภิสเกพุสัพพพุทธานังคัมปตันโตปโทสติ ตุนังคัตตามตุมังคลังสุปภาตังสุหาติตัง สุขโนสุสุมุตุโตจาอภิตาสพัมจริสุ ปาทักษิณังกายากัมมังวาจากัมมังทัสสินัง ทัทักษิณังมโนกัมมังวนินีเตปทักขินาปทักษิณานิกตวาพันตันเตอัปทักขินา ภวตุสัพพะมังคะลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสถาโสติภวันตุเตภวันตุเตสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสโถสถีภวันตุเตภวันตุสัพพมะระคังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสโถสถีภวันตุเต บทที่สิบห้าปฏิทานคาถาคาถา ยะเทวตาสันติวหา ลวาสินีตูเป กะเลโพธิกะเลตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสตถิง กะโลนะเตทาวิหามันทะเลเทราธรรมชานวกาจาภิกขโวสมามิกาธนาปฏิอุปาสคาคามาจเทสานิขมาจะอิสราปสกโลภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาปุชาเยปิจะอัฏฐสัมภวาสังเสทชตาอัตโกปาปาปิกานิยานิกังธัมมวนังอติเตเตสัมเพปิทุกขสะกโลนาตุสักยา ธาตุจิรังสตังมังพัททัพพัตราจาปุคลาสโขโหตุสัมมโควะ อันทายาจาหิตยาจาทเพรคตุสัพพธัมโม สัพเพปิธัมมาจาริโนวุฒนิงธรรมาปุญญาเชมะธัมเมอริยัมปเวติเอติสัมปโนโหตุสัพเพปิ ปานิโนพุทธสาสเนสมาสาทังปเวชันโตกาลเทโวปสันตตุ พุทธ ทิภาวายาสันตนังสมิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัครชังนิจังลักขันติพุทธคัง เอวังธัมเมราชาโนปชังลักขันตุสัทธวา บทที่สิบหกเทวตาอุชโยชนะคาถา ทุกชัปปตาจะนิทุขาปยัมปตาจะวิจยาโสกัปปตาจะนิโสกาโหตุสเพปิปานิโน เอตวา จะอัมเพอิสัพพตะพุทธสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัพปติสิยาทานังหทันตุสัทธายาสีลังคัตตุสัทธพชา ภาวนาลิตาโหตุคัจฉันตุเทวตาคตา บทที่สิบเจ็ดสุมงคลคาถา โหตุสัพพะสุมังคลาละขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะ นะโสติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพะสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะธัมมานุภาเวนะโสติโหตุ นิรันตรังโหตุสัพพะ สุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะ สังฆานุภา เวนะโสติโหตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาพรัตปัตตาปเตจานังจายังพลังอาลหันตานังสัตเตเชนะหลังกะอันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาพรัตปัตตาปเตชานังจายังพลังอรหันตานังสัตเตเชนะหลังคาพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาพรัตปัตตาปเตชานังจยังพลังอรหันตานังสัตเตเชนะหลังคาพันธามิสัพพโส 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 สัพเพพุทธาพรัตปัตตาปเตชานังจยังพลังอรหันตานังสัตเตเชนะหลังคาพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพรัตปัตตาปเตชานังจยังพลังอรหันตานังสัตเตเชนะหลังคาพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาพรัตปัตตาปเตชานังจยังพลังอรหันตานังสัตเตเชนะหลังคาพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาพรัตปัตตาปเตกานังจยังพลังอรหันตานังสัตเตเชนะอากะพันธามิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาหน้าไตรด้วยการสาธยายสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นทุกข์จากทุกภัยทั้งปวงขอพระเจ้าเจริญทั้งโลกทั้งธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายและธรรม เหล่านี้เมื่ออนุโมทนาโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุ